รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
ค่ะดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ สวัสดีค่ะคุณกัญญาสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ยังต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าพอคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี่ก็ไฟแรงสุดๆเลยนะ
ค่ะ
เร่งเดินหน้า Quick Big Win ใหญ่เลยในแต่ละด้าน
อ่าค่ะ
ทีนี้ทุกคนก็มีคำถามว่า Quick Big Win ที่เราแบบลงรายละเอียดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่า
เล่าไปแล้วอ่าใช่มีอะไรบ้าง
โหมีนโยบายหลายเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์ฟาร์มชุมชนไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำทางการเกษตรใช่ไหม
อ่า ค่ะ
แล้วก็ไหนจะเป็น Direct พี พี เอ
อ่า
ไหนจะเป็นเรื่องของการร่างแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศฉบับใหม่หรือว่า พี ดี พี
ค่ะ
ตอนนี้เป็น พี ดี พี สองพันยี่สิบหก เลยนะ ขยับมาเรื่อยเลย ล่าสุดเนี่ยตอนทำเนี่ยเป็น พี ดี พี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เป็น พี ดี พี สองพันยี่สิบหก แล้ว
ค่ะ
นะคะ นี้แล้วก็มีอีกหลายโครงการที่จะต้องเดินหน้าต่อ ก็ท่านนี้บอกว่ามีเวลาทำงาน
อืม
สี่ เดือน
ค่ะ ก็
สี่ เดือนในอำนาจเต็มกับอีก สี่ เดือนรักษาการก่อนเตรียมการเลือกตั้ง
ค่ะ
ถ้า ถ้า ถ้ายุบสภาตามแผนที่ได้คุยกันไว้นะก่อนจะมีรัฐบาลนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้วันนี้อยากจะลงรายละเอียดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่จับตามองกันมากๆเลย มีอยู่สองเรื่อง
อือฮึค่ะ
ใน นโยบายในนโยบาย Quick Big Win ของ
บิ๊กวินด้านพลังงาน
พลังงานถูกต้อง
ค่ะ
เรื่องแรกเลยก็คือโซลาร์ฟาร์มชุมชน หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ทุกคนรอดูเงื่อนไขนะว่าใครจะเข้าร่วมโครงการได้บ้างนะ
ค่ะ
แน่นอนแหละก็คือเป็นการร่วมมือกับภาคเอกชน
อือฮึค่ะ
นะคะ แล้วก็ใครจะไปพื้นที่ตรงไหนไปจับกับชุมชนไหนรอดูนะรอดูเงื่อนไขใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ่อ โครงการนี้ก็จะมีความยากนิดนึงนะคะ มีความยากนิดนึงในแง่ที่ว่า
อือฮึ ค่ะ
คือถ้าชุมชนไม่ได้อยู่ใกล้สายส่ง
อ๋อ
อ่า มันก็จะจ่ายไฟเข้ามาลำบาก
กลับเข้าระบบลำบากเนาะอืม
ใช่ แต่ว่า โอเค ถ้ามันสามารถ เอ่อ ผลิตและจ่ายไฟในชุมชนได้
ค่ะ
ก็จะลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าให้กับชุมชนนั้น
ชุมชนได้ อาค่ะ
อ่า นะคะทีนี้ก็ต้องดูว่าตรงนั้นนะมีความต้องการมากน้อยแค่ไหนในการที่จะตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นมาโรงหนึ่ง แล้วก็จ่ายไฟในชุมชน หรือบังเอิญโชคดี ตรงนั้นมีสายส่งมารองรับ ก็สามารถขายไฟกลับเข้าระบบมา
เข้าระบบได้อา
เพราะฉะนั้น หนึ่ง ดูเงื่อนไขกฎเกณฑ์ว่าจะเข้าร่วมได้ยังไงบ้างนะคะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็สองเลย บริ- พื้นที่บริเวณที่จะมีการก่อสร้างโครงการ อ่า โซลาร์ฟาร์มชุมชนเนี่ย มีสายส่งหรือเปล่านะ มีความต้องการใช้ไฟฟ้าไหม แล้วก็สาม ดูที่ราคาขายไฟฟ้า
ค่ะ
ว่าเป็นราคาเท่าไหร่ เพราะว่าจะต้องไม่เป็นปัญหากับค่าไฟฟ้าในภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นโครงการนี้รอ
อือฮึ ค่ะ อา
รอก่อน
เราดูเงื่อนไข เราดูนโยบายเนาะ
ซึ่ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคุณอรรถพลบอกว่ามันจะเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะ
ธันวาคมก็น่าจะเปิดประกาศให้มีการเข้าร่วมโครงการได้ก็รอดูนี่ก็ตุลาคมแล้ว
อือฮึ
<laughs> เหลือเวลาอีกประมาณเดือนครึ่งนะ
ค่ะ
เดือนครึ่งในการที่จะทำเรื่องนี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้กำลังจับตามองกันอย่างมากๆเลย ก็คือเรื่องของ อ่า โครงการซื้อขายไฟฟ้าพลังงานสะอาดแบบซื้อขายตรงเลยหรือว่า Direct พี
อือฮึค่ะ
พี เอ
ค่ะ
ที่ อ่า คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ในรัฐบาลชุดที่แล้วนะ มีการอนุมัติออกมาเป็นโครงการนำร่อง สองพัน เมกะวัตต์ สำหรับที่จะสนับสนุนธุรกิจ Data Center นะอันนี้เอกชนก็รอ
อือฮึ ค่ะ
เอกชนก็รอว่าเงื่อนไขของการซื้อขายไฟฟ้าตรงเนี่ย หรือว่า Direct พี พี เอ แต่เราเรียกสั้นๆแล้วกันว่า ดี พี พี เอ นะ
ค่ะ
อ่ะ ดี พี พี เอ สองพัน เมกะวัตต์เนี่ย ใครจะได้เข้าร่วมโครงการมั่ง แล้วก็ อ่า โรงไฟฟ้าจะตั้งอยู่ในพื้นที่ไหน
อือฮึ
ถูกไหมคะ เพราะว่าทีเนี้ยก็มีการมองกันบอกว่าคนที่อยู่ในนิคม หรือในนิคมอุตสาหกรรมนะ หรือในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี
ค่ะ
จะได้เปรียบ จะได้เปรียบ
อือฮึ
ก็คือในนิคมมันมีดีมานด์อยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ Direct พี พี เอ เนี่ย ตอนนี้ก็ไปจับ เอ่อ ขออภัยค่ะ อ่า Data Center ตอนนี้ก็ไปลงกับหลายราย
อือฮึ
อย่างกลุ่ม บี กิม ก็มีคนมา
ค่ะ
ลงทุนในนิคมนะ อมตะซิตี้อะไรก็ว่าไป แล้วก็กลุ่มของ ดับเบิลยู เอช เอ
ค่ะ
อ่า เขาก็มีนิคม ดับเบิลยู เอช เอ ใช่ไหม แล้วก็เขาก็มีไปจับกับ Data Center แล้วก็ในส่วนของกลุ่มของ Gulf เองเนี่ย ก็ลงไปจับกับต่างประเทศ แล้วก็ทำ Data Center เลยเฟสแรกเปิดไปแล้ว
อือฮึ
ยี่สิบห้า เมกะวัตต์เมื่อเร็วๆนี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ไอ้ตัว สองพัน เมกะวัตต์เนี่ย ซึ่งเอกชนขานรับมากเลย แบบอยากให้ออกมาเร็วๆมากเลยเพราะอยาก
<chuckles> รอดูเนาะ
ซื้อขายไฟฟ้า
อา โดยได้เอง
ใช่ เพราะว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ที่เป็นโควต้าพลังงานหมุนเวียน ถูกดึงไปเป็นโครงการโซลาร์ฟาร์มชุมชนแล้วไง
ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ที่เคยฝันไว้ว่าจะมาเปิดประมูลแล้วเข้าร่วมโครงการ
อา
ก็ไม่ได้แล้วนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าไปต้องไปทำโซลาร์ฟาร์มชุมชนแทน ก็ต้องไปเข้าตรงนั้นแทนนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
แต่ สองพัน เมกะวัตต์เนี่ยคุณมันจะมาเต็มๆเลยนะ
อือฮึ ค่ะ
เออ มันจะมาเต็มๆเลยนะ เพราะมันจะไปเซิร์ฟกับ Data Center นะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นอันนี้คุณอรรถพลก็บอกเหมือนกันว่าจะเร่งให้เสร็จภายในพฤศจิกายนนี้
อา
และประกาศรับซื้อได้แน่นอนเดือนธันวาคมนี้ โอ้โห นี่เป่าปากกันแบบปิ้วๆเลยนะ
<chuckles>
คือแบบเฮ้ยได้แน่นอน ได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยว เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องของ ดี พี พี เอ เนี่ย เดี๋ยวดิฉันจะคุยว่าในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพเนี่ย เขาจะต้องทำอะไรบ้าง อ่ะ ไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก่อน
อือฮึ
เรื่องที่พูดกันเรื่องว่าการจัดทำแผนพัฒนา
กำลังการผลิตไฟฟ้า
กำลังการผลิตไฟฟ้า
อา หรือว่า พี ดี พี ฉบับใหม่แล้ว สองพันยี่สิบหก
อืม
นะคะ
อ่า
ก็คาดว่าเนี่ยน่าจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการ
อือหือ
อา แล้วก็น่าจะนำเสนอเข้าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือว่ากพชเนี่ย
อือหืออืม
ปลายเดือนนี้ละ
เดือนตุลาคมนี้
ตุลาคมนี้ อาใช่อีกไม่กี่วันแล้วนะ
ใช่ไหม
ก็มีเวลาอีกสิบกว่าวัน
อ่ะอีกไม่กี่วันแล้ว แต่ว่าทีนี้ไอ้ตัว พี ดี พี สองพันยี่สิบหก เนี่ย
ค่ะ
มันมีประเด็นอยู่นิดนึง คือก่อนที่จะร่างแผน พี ดี พี ฉบับใหม่
อือฮึ
รัฐบาลให้นโยบายมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเขาจะเน้นไฟฟ้าสะอาด แล้วก็ขยับเป้าของ อ่า การบรรลุ อ่า Net Zero
ค่ะ
เข้ามาเร็วขึ้น สิบห้าปีนะคะ
อา
เป็นปี
ค่ะ
สองพันห้าสิบ จากเดิมปี สองพันหกสิบห้า
ค่ะ
ทีนี้แผน พี ดี พี ฉบับใหม่เนี่ย
อืม
มันจะต้องมีพลังงานสะอาดค่อนข้างเยอะ
เยอะพอสมควรเนาะอืม
อ่า แต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ย ภาย ภายใต้รัฐบาลที่แล้วเนี่ย มันมาหยุดตรงที่ว่า อ่า ได้คณะกรรมการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คณะกรรมการพยากรณ์และจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศนะ ก็คือคณะกรรมการร่างแผน
ค่ะ
พี ดี พี นั่นแหละ
อืม
ที่มีคุณสุเทพเหลี่ยมสิริเจริญเป็นประธาน ทีนี้ อ่าเป็น
พอเปลี่ยนรัฐบาล
เป็นรัฐบาลปุ๊บคุณสุเทพยื่นใบลาออก
ก็เลย อา เพื่อความโปร่งใสอะไรอย่างงี้อา
อ่าทีนี้ก็จะมีกรรมการที่ได้รับแต่งตั้งมาประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบ คน
อือฮึค่ะ
มาแบบมีตัวแทนหน่วยงานตัวแทนเอกชนอะไรเข้ามา ตัวแทนการไฟฟ้าเข้ามา
อือฮึค่ะ
ทีนี้เขากำลังดูอยู่ว่า คือถ้าจะให้เร็ว
อือฮึ
จะให้เร็วใช่ไหม อ่า คุณอรรถพลมองว่า คุณอรรถพลมองว่าจะต้องมีปลัดกระทรวงพลังงาน ก็คือดรประเสริฐสินสุขประเสริฐ
ค่ะ
อ่ะซึ่งเดิมเนี่ยปลัดกระทรวงพลังงานจะเป็นประธาน
เป็นคณะกรรมการอยู่แล้วอา
คณะ เอ่ออ่าใช่เพื่อที่จะตัดทำแผนอันนี้แต่ทีเนี้ยรัฐบาลที่แล้วก็ก็ก็เปลี่ยนคณะกรรมการร่างมาเป็นคุณสุเทพ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็ออกไปแล้ว
ค่ะ
คือจะตั้งคุณประเสริฐเข้ามาเป็นอยู่ในคณะนี้ก็ได้
อือฮึ
แล้วใช้กรรมการเดิมก็ได้ก็จะไวก็เอาเรื่องไปอนุมัติในคณะรัฐมนตรีแล้วก็มาเดินหน้าทำได้เลย
ค่ะ อือฮึ
หรือจะเลือกใหม่ทั้งชุดเลยเลือกใหม่ทั้งชุดเลยแต่ก็มองว่าคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐเนี่ยต้องมี
ค่ะ อือฮึท่านเป็นปลัดกระทรวงเนาะ
อ่ะต้องมี
อาจจะแบบว่า
ใช่ก็รู้เรื่องอ่ะเอ
รู้เรื่องรายละเอียดต่างๆนโยบายต่างๆ
อ ก็ไม่ไม่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไงไม่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ถูกไหม
ค่ะ ใช่ ก็เห็นบอกว่าในส่วนของรายละเอียดของการจัดทำแผน
อืม
พี ดี พี สองพันยี่สิบหก
อืม
เนี่ยนะคะ
อือฮึ
ก็มีการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นแล้วนะ
อืมอืม
แล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะที่ทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพเนี่ย
อืม
จะใช้ร่างแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ที่ดำเนินการมาเรื่อยๆนี่แหละ
อืม
ดำเนินการมาจากก่อนหน้านี้
ก็ก็คือร่างมาเรื่อยๆ
ใช่ แล้วก็มาปรับปรุงให้มันทันสมัย
มันเป็นสองพันยี่สิบสี่ก่อนมาเป็นสองพันยี่สิบห้าแล้วตอนนี้มาเป็นสองพันยี่สิบหกละ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือ พี ดี พี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เขาจะมีการเพิ่มสัดส่วนพลังงานของภาคประชาชนจากนโยบาย Quick Big Win ด้วยไง
อืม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 
อ่า อันนี้คือเป็นส่วนที่จะเพิ่มขึ้นมา
อืมอืมอืม
นอกเหนือจากพลังงานสะอาดที่จะเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะ
อืมอืมแล้วก็ทีนี้ตอนนี้เราใช้ไอ้นี่อยู่ พี ดี พี สองพันสิบแปด เอ่อฉบับปรับปรุงครั้งที่หนึ่งหรือว่าเล็บหนึ่งเล็บหนึ่ง
ปรับปรุงที่หนึ่งใช่ ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ก็ต้องดูว่าคือมันหลายอย่างอะพอรัฐบาลขยับเป้า
อืม
Net Zero ทุกอย่างมันต้องปรับหมดเลยไง
ค่ะ ใช
ใช่ไหม
่ ค่ะ
นี่เราก็ต้องดูว่าฉบับที่มีอยู่ปัจจุบันเนี้ยจะมาปรับเป็นฉบับใหม่ยังไงบ้าง
ยังไงบ้างอ่ะ
แล้วร่างแผนที่ที่ร่างมาก่อนหน้านี้
อืม
จะคงอะไรไว้จะยกอะไรออกจะอะไรเงี้ย
ใช่ จะมีโรงไฟฟ้าที่มีการซื้อไฟฟ้าเข้าระบบใหม่หรือเปล่า
อืม
หรือว่าของเดิมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
ยังไงก็ต้องมาดูรายละเอียดตรงนี้
ตอนนี้เขาเถียงกันเรื่องอะไรวะมีอยู่สองเรื่อง
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
คือมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วละอันเนี้ยหนึ่งเลยพลังงานสะอาดมาแน่นอน
อืม <chuckles> อ่า ใช่
สัดส่วนจะเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามร่างเดิมไหมที่กำลังทำมา
อ่า ค่ะ
หรือว่ามากขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้วที่ถ้ามากขึ้นกว่าเดิมเขาจะให้ใครเป็นคนผลิต
ค่ะ
ใช่ไหม
อือฮึ
ถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นอันนี้กลับมาใหม่ละมีการเรียกร้องว่ากฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยควรจะมีสัดส่วนในการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
คือทุกคนเรียกร้องประเด็นนี้มาตลอดว่า
อืม อืม
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เถอะกฟผ.อะไรอย่างนี้
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคง
แต่ว่า ทีนี้ดิฉันอยากให้มีจุดสังเกตนิดนึงคุณกัญญา
อืม ค่ะ
ทั่วโลก
อ่า
หลายประเทศมาก สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลียเป็นต้นนะ
ค่ะ
ที่พลังงานหมุนเวียนเขาเยอะๆ พลังงานสีเขียวเขาเยอะๆ
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นมี trading energy เปิดตลาดกลางซื้อขายไฟฟ้าเสรี ทุกคนที่ผลิตไฟฟ้าแข่งขันเข้ามาในตลาด แล้วก็มีผู้เข้ามาซื้อในตลาด คือทิศทางมันเป็นแบบนี้หมดแล้วอะ
อือฮึค่ะ
ว่าต่อไปมันจะต้องเดินหน้าไปสู่การเปิดเสรี เพราะว่ามันมีการตั้งกำแพงภาษี มีข้ามพรมแดน พวก ซีแบม เอยอะไรเอยที่เก็บภาษีคาร์บอนอะไรเงี้ย ว่าต่อไปเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเราไม่มีพลังงานสะอาดเยอะๆอะใช่ไหม
อืม
แล้วคนที่เป็นภาคอุตสาหกรรมอะไม่มีต้นกำเนิดการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสีเขียว
พลังงานสะอาด อ่า
เออ เราก็ไปส่งก็โดนภาษีคาร์บอน
อือฮึค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยมองว่าถ้าเราทำเป็นตลาดกลาง เอกชนจะต้องซื้อซื้อขายไฟฟ้าสีเขียวได้ง่ายขึ้นไง
ค่ะ
ได้ง่ายขึ้น คือถ้าจะให้กฟผ.เนี่ยขยายไฟฟ้าสีเขียวคนเดียวเนี่ย มันไม่ทันไง
อ่าค่ะ
มันไม่ทันเพราะฉะนั้นเอกชนก็เลยเรียกร้องมาตลอดว่า ให้เปิดเสรีได้ไหมว่า
เอกชนจะได้มา
เนี่ยมาขายไฟฟ้าให้พวกเนี้ย
ผลิตมาซื้อขายกันได้โดยตรงกันเอง
อ่าแต่ทีเนี้ยบ้านเรายังเป็น enhanced single buyer กฟผ.เนี่ยซื้อไฟ เดี๋ยวเรื่องนี้จะมาพูดให้ฟังว่าต่อไปภาพมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้ายกเลิกตรงนี้เป็นเรื่องเลยนะคุณรู้ว่า
ค่ะ
แต่อันนี้อันนี้ต้องต้องอธิบายให้ละเอียดนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้มาดูมาดูส่วนของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกันบ้าง ที่พูดในเรื่องของเนี่ยไอตัว ดี พี พี เอ เนี่ยว่าเขาต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
เพราะเดี๋ยวเขาต้องเป็นคนประกาศเงื่อนไขไง
ใช่ ซึ่งทางกกพเองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กกพเนี่ยเขาก็อยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็น
อืม อืม
ร่างหลักเกณฑ์นะคะ
โครงการ
โครงการนำร่องการซื้อขายไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบของการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าโดยตรงหรือว่า
อืม อืม
ดี พี พี เอ นั่นแหละนะคะ
อืม อืม
ผ่านการขอใช้บริการระบบโครงข่ายไฟฟ้าให้กับบุคคลที่สาม
อืม
สำหรับ Data Center เนี่ย สองพัน เมกะวัตต์นะคะ
ตอนนี้กำลังเปิดรับฟังจบไปแล้ว
อือฮึ
เขาเปิดรับฟังเมื่อความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปเมื่อวันที่สามถึงวันที่
ใช่ สิบตุลาคมที่ผ่านมาอ่า
สิบตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็หลังจากเนี้ย
ต้องรวบรวมก่อน
จะนำความเห็นตรงเนี้ยอ่ามาดูว่าเป็นยังไง
รวบรวม
แล้วก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกกพ
อืม ประชุมกันภายในก่อน
วันที่สิบห้า ตุลาคมนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ใช่ใช่ค่ะ
วันพุธ วันพุธอืม
จากนั้นเนี่ย
เอาผลมาเออ
ก็จะไปเสนอต่อที่ประชุมกบง
กมง.ก็คือคณะกรรมการ
นโยบายพลังพลังงาน
บริหารนโยบายพลังงานนะคะ
บริหารอ่า ค่ะ
อันนี้จะเป็นชุดเล็กที่คุณอรรถพลเป็นประธาน
แล้วก็ ใช่
แต่ว่าชุดใหญ่คือกปช.
กพช
อันนั้นนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ยกเว้นนายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้
ค่ะ
รองนายกท่านไหนมาเป็น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่ มาเป็นเองเนาะ
อืม
ก็เหมือนกันก็คือก็ต้องทำให้ทันตามที่
ค่ะ
รัฐมนตรีบอกว่าพฤศจิกายนนี้ต้องเสร็จ
พฤศจิกายนนี้
แล้วก็ประกาศได้ธันวาคมนี้
อ่า พฤศจิกายนนี้นี่คือเข้ากบงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากกพทำเสร็จนะ เข้ากบงอนุมัติเลย เพราะว่าเตรียมประกาศแล้วอ่า
คือใช่ภายในพฤศจิกายนเนี่ยต้องเสร็จไง ธันวาเนี่ยต้องประกาศแล้ว
ใช่ ใช่
ซึ่งท่านก็บอกว่า ดี พี พี เอ เนี่ยถือว่าเป็นกลไกใหม่นะคะ ที่จะเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าโดยตรง
อืม อืม
กับผู้ผลิตเลย
ค่ะ
ซึ่งร่างหลักเกณฑ์เนี้ยเขาบอกว่ามี สาม ส่วนหลักด้วยกัน อ่ะก็ได้แต่
อืมที่ต้องดู
ใช่ ส่วนแรกเลยก็คือหลักเกณฑ์ทั่วไปนั่นแหละ
อือฮึ
ซึ่งผ่านความเห็นชอบเบื้องต้นนะคะ จากนโยบายและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเช่น สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ
อือฮึ
อ่า และหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่ขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นใช่
เปิดแล้วฟังความเห็น
อันที่สองคือด้านเทคนิคนะคะ
อ่า อืม
ก็จะว่าด้วยการอนุญาตให้ผู้ซื้อไฟฟ้าใช้ระบบสายส่ง
อืม
อันนี้แหละ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญของการเปิดดี
มันอย่างนี้ไง
พี พีเอ
ก็คือปกติเนี่ย
ค่ะ
ระบบการซื้อขายไฟฟ้าก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผใช่ไหม
ค่ะ
Enhanced Single Buyer ไง ก็คือเป็นผู้รับซื้อรายเดียว ไม่ว่าไม่ว่าจะผลิตที่ไหนผลิตยังไงนะ ก็คือจะรับซื้อผ่านกฟผเป็นคนลงทุนสายส่ง ถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วกฟผก็เอาไฟฟ้าที่รับซื้อมากับที่ผลิตเอง ไปขายให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย
ค่ะ
และการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายก็อ่ะมากระจายต่อให้พวกเรา
มาขายตามบ้านเรือน อ่ะ
ทีนี้เนี่ยพอจะมี ดี พี พี เอ มาเป็นการขายตรงถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเฮ้ยคุณเนี่ยจะมาใช้สายส่งโดยไม่ผ่านระบบของเขาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องจ่ายเงินค่า
สายส่งนะ อ่า ใช่ ค่าเหมือนผ้าผ่านทางนะอ่า
ค่าใช้สายส่ง
ค่ะ
อ่าเป็นบุคคลที่สามที่เมื่อกี้ไงขอใช้เนี่ยเขาเรียก third party access ที
อือฮึ
พี เอ นี่แหละ คือจะต้องจ่ายค่าบริการตรงนี้ด้วย ไม่งั้นน่ะเอากฟผลงทุนอยู่คนนี้มาขายขายไฟฟ้าตรงปุ๊บเออมันจะต่อมันจะต้องมีแบบเออค่าผ่านสายส่งค่าผ่านสายจำหน่าย
ใครๆก็มาใช้ได้ อ่าถูกค่ะ หรือถ้าภาคเอกชนลงทุนสายส่งเอง โอ้โห มูลค่ามหาศาล ก็ไม่คุ้ม
โอ้เป็นแสนล้านนะบางสายบางเส้นน่ะ
อ่า ก็เป็นค่าเช่าผ่านทางนี้ดีกว่านะคะ
ใช่อ่า
แล้วก็ด้านที่สามค่ะ ด้านของอัตราค่าบริการนะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็น
อืม น่ะ
ค่าผ่านสายส่งนะที่เราพูดกัน
อืมเมื่อกี้เทคนิคคืออนุญาตนะอันนี้คืออัตราค่าบริการที่เราพูดละเมื่อกี้อืม
สายจำหน่าย เรื่องค่าบริการละใช่ค่ะ แล้วยังมีค่าใช้จ่ายตามนโยบายรัฐนะคะ
เอออันเนี้ย policy expense เนี่ยคืออ่าตรงเนี้ยค่าใช้จ่ายตามนโยบายรัฐบางทีก็คือเงินเข้ากองทุน
อา
เงินโน่นนี่นั่นสนับสนุนผู้ใช้ไฟรายย่อยหรือยกเว้นการใช้ไฟบางประเภทอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อือฮึ ค่ะ แล้วยังมีค่าความเบี่ยงเบนของการผลิตนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่า imbalance charge อืม
<chuckles> ค่ะ แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องตามมาด้วย
บางคนฟังแล้วอาจจะพูดเทคนิคจังเลยเลยค่าความเบี่ยงเบนของการผลิต
ค่ะ อืม
ก็เอาง่ายๆอ่ะก็บอกว่าเดิมกฟผผลิตและรับซื้อแล้วส่งสายจำหน่ายแต่อยู่ๆมีเอกชนมา
อือฮึ อือฮึ
อ่าขายตรง
ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนไปจาก ระบบเดิม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าเราต้องการให้ ดี พี พี เอ เนี่ยเกิดขึ้นเร็วเขาบอกว่าคือเฟสแรกเนี่ยอาจจะเป็นไฟฟ้าที่มาจากฟอสซิลก่อน
อืม
อาจจะยังไม่ใช่ไฟฟ้าสีเขียวสักทีเดียว
อืม แต่อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยดิฉันยังงงนิดนึงคุณกัญญา
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าดิฉันได้คุยกับคุณ อ่า ดอกเตอร์พูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการของสำนักงานกกพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือ D ดี พี พี เอเนี่ย
อืม
โครงการนำร่องเนี่ย อนุมัติมาสำหรับ Data Center
ค่ะ
ซึ่ง Data Center น่ะเขา need เขาต้องการไฟฟ้าสีเขียว
เขาเขาต้องการไฟฟ้าสีเขียวความเออมากๆเนาะอืม
อ่า ทีนี้ดิฉันก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมบอกว่าเฟสเฟสแรกเป็นฟอสซิลปุ๊บ
พอมันเป็นฟอสซิล อ่ะ แล้วเขาจะซื้อไหม
เออมัน
มันจะตรงความต้องการของเขาไหม
มันมันแปลกๆ แล้วทีเนี้ย คือถ้าเปิด Direct พี พี เอ มาแล้วถ้าไม่เป็นไฟฟ้าสีเขียวอ่ะ
ค่ะ
มันจะไปขัดกับภาพรวม
อืม
ไอ้ตัวแผน พี ดี พี ไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวต้องเอาไอ้ตัว ดี พี พี เอ เนี่ยเข้าไปใส่ใน พี ดี พี ด้วยนะ เพราะของเดิมไม่มีนะคุณ
อือฮึค่ะ
ของเดิมไม่มีนะ
ค่ะ
เออ อันนี้ต้องเอาเข้าไปใส่ด้วยแล้วต้อง สองพัน เมกะวัตต์นะ เออ
อันนี้ก็ต้องรอดูนะ เพราะว่าท่านบอกว่าคือระยะต่อไปเนี่ยถึงจะเป็นไฟฟ้าสีเขียว
อืม อืม ทีนี้เพราะว่าที่ดิฉันถามเรื่องนี้
อืม
ดิฉันก็บอกว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ ดี พี พี เอ อ่ะ ในเมื่อมันมีโรงไฟฟ้าบางโรง ซึ่งแบบไม่ได้เดินเครื่องอ่ะ เอาไว้เป็นสำรองอะไรเงี้ย
อือฮึ
ทำไมไม่เข้าโครงการนี้เลยอ่ะเพราะมันเหลืออยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ อ่า ค่ะ
นั่นก็เป็นฟอสซิลเหมือนกัน ซึ่งอันนั้นบอกว่าไม่ได้ อันนั้นเข้า Enhanced Single Buyer
อือฮึ
ก็คือกผต้องรับซื้อเข้าไป แล้วจะสั่งเดินเครื่องโรงไหนอีกเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้คือ ดี พี พี เอ คือการขายตรง ซึ่งไม่เกี่ยวกับอันนั้น โอ้โหดิฉันแบบมึนหัวมาก
ค่ะ
มันโครงสร้างไฟฟ้าบ้านเรามันสลับซับซ้อนเนาะ
อือฮึค่ะ
เหมือนที่เราเคยคุยอะที่คุณเพียพันธ์สาลีรัฐวิภาคอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอะท่านเคยพูดไง บอกว่า เฮ้ย ไฟค่าไฟฟ้าบ้านเราเป็นขนมชั้นจริงๆ แล้วไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมีแบบ
หลายชั้นขั้นตอนขนาดนั้นนะอ่า
หลายชั้นมาก อ่ะ รอดู รอดูเดือนธันวาคมเนี้ยต้องได้ละนะ ต้องได้ละ อ่ะโอเค
ค่ะ ไปดูกันอีกที่หนึ่งเรื่องนะคะ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ
อืมอืม
ของทางบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
โดยคุณกอยตาณถลางรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ งานบริหารความยั่งยืนและสื่อสารองค์กรของบางจากนะคะ บอกว่าบางจากเนี่ยได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ เรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ในการใช้ประโยชน์จากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับ บี ไอ จี
อืม อืม อืมอืม
เพื่อศึกษาแนวทางการใช้ประโยชน์จากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ
อืม
ซึ่งถือเป็นเรื่องของการต่อยอดความร่วมมือ
อันนี้มันเป็นโครงการต่อเนื่องอืม
ใช่ ต่อยอดกันมาระหว่างบางจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย
อืม
แล้วก็ทางบริษัท
มิติโค
Mythical International Sari
อืม
นะคะ
คือ คือเดิมทีเนี่ย
อืม
บางจากเขาไปลงนามกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย แล้วก็บริษัท
ค่ะ
มิติโค อินเตอร์เนชั่นแนล ซาลิ
ค่ะ
จากสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกอืม
หกสิบหก อ่า เขามีการทำโครงการร่วมกันเป็นโครงการทดสอบต้นแบบ
ใช่ ใช
เทคโน่โลยีการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่ อืม ที่
อันนี้ทำที่โรงกลั่นบางจากที่พระโขนงนะคะ
ใช่ อ่า
ซึ่งถือว่าเป็นโรงกลั่นแรกของ
มีการดักจับตรงนี้
ประเทศไทยอ่า
แต่ว่าเป็น เป็นการศึกษาแนวทางว่าจะดักจับยังไงใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
แล้วพออันนั้นทำเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็ดึง บี ไอ จี เข้ามา
อืม
ซึ่ง บี ไอ จี เนี่ยเป็นผู้ผลิตไอ้พวกก๊าซอุตสาหกรรมอะก๊าซออกซิเจน
ค่ะ
ไนโตรเจน อะไร อาร์กอน อะไรพวกเนี้ย ขายให้ภาคอุตสาหกรรม
อือฮึ
ก็มาลงนามกับ บี ไอ จี ว่าไอ้ตัวที่ดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ศึกษาซิว่ามันจะใช้ประโยชน์จากไอ้ก๊าซที่ดักจับมาอย่างเงี้ยได้ยังไง
อือฮึ ค่ะ
ทำเป็นเชิงพาณิชย์แล้วไง
อาใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะได้ดูว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจได้ยังไงบ้างเนาะค่ะ
นั่นแหละ อืมนี่ไงเป็นเชิงพาณิชย์ อ่ะ ปิดท้าย อันนี้ก็เดินหน้านะคะ อ่า บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า จี พี เอส ซี คุณศิริเมธ ลีภากรประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเนี่ยบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างเจรจากับพันธมิตรในต่างประเทศนะ
ค่ะ
เพื่อเข้าร่วมลงทุนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อาร์
อา
ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง แล้วก็ดีลเนี้ยเดี๋ยวน่าจะสรุปภายในปีหน้านะคะ
อือฮึ ค่ะ
ต้องไปลงทุนต่างประเทศก่อน เพราะว่า
<chuckles> เพราะว่าอย่างของเรา
ก็โครงการนำร่องต้อง
ต้อง ต้องศึกษาเนาะต้องใช้เวลา
แล้วมันอยู่ปลายปลายแผนอยู่ปลายปลายแผน
ใช่ ค่ะ
ซึ่ง สิบ ปีหลังไปแล้วอะ เอสเอ็ม
อา
อาร์ ถึงจะขึ้น
ไปลงทุนต่างประเทศก่อนจะได้รู้เทคโนโลยีเขา
เออใช่
รู้วิธีการกระบวนการต่างๆ
หาประสบการณ์
ใช่
เพื่อพระประเทศไทยเปิดให้ลงทุนได้
อืม ค่ะก็พร้อมที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะ
มาแน่นอน นะคะ อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มาพูดคุยกันวันนี้ เดี๋ยววันพฤหัสบดีกลับมาเจอกันใหม่นะ
ค่ะ
มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องพลังอีกเยอะเลยที่มาเล่าให้ฟัง
<chuckles> คือช่วงนี้ต้องติดตามนะ เพราะว่า
อ่าข่าวเยอะมาก
เรื่องเยอะมาก อา อื้อฮือ
ใช่
น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะใช่
มีหลายเรื่องที่คาอยู่ ดิฉันก็ อยากมองเหมือนกันว่าจะสำเร็จสักกี่เรื่องเนาะ อีกสี่เดือนเนี่ยนะคะ
ก็รอดู รอดูค่ะนะถือว่าไฟแรงจริง
อืม อ่ะ
ๆนะอา
ใช่ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืม ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
TikTok X ด้วยค่ะอา
X ด้วยอ่า แหมชอบลืม
ใช่ค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า